ครับเราก็เราก็ต้องจะรณรงค์ครับเราจะรณรงค์สร้างการรับรู้นะครับ มาร่วมกันออกกำลังกายแล้วก็สร้างการรับรู้ถึงปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันที่เป็นเรื่องที่ที่สำคัญของประเทศเรานะครับ เราจะต้องไม่ทำไม่ทนไม่เฉยและรวมพลังกันในการต่อต้านการทุจริตนะ แล้วก็มันก็จะสอดคล้องกับในระยะเวลาใกล้ที่ติดติดกันเนี่ยก็จะเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลนะครับ ซึ่งเราก็หวังว่ากิจกรรมการวิ่งเนี่ยจะเป็นหนึ่งกิจกรรมในการรณรงค์ที่สำคัญนะฮะ ที่ต่อไปจะจัดทุกปีตอนนี้เราก็จัดเป็นปีที่สามเราเว้นไปสองปีในช่วงโควิดครับตอนนี้ก็กลับมารณรงค์กันใหม่ครับ
ในเรื่องของการจัดการแบ่งประเภทการวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเรามีการจัดการแบ่งประเภทยังไงบ้างอะคะ
อันนี้ก็จะจะมีวิ่งสิบสามกิโลนะครับมีห้ากิโลแล้วก็เดินวิ่งสองกิโลมีสามประเภทนะครับซึ่งทางสมาพันธ์ได้เป็นช่วงกำหนดร่วมกันกับเราครับ แล้วก็พื้นที่ที่วิ่งก็สะพานมหาเจษฎาบดินทร์นะครับซึ่งเป็นสะพานที่สวยงามสำหรับคนที่วิ่งสิบสามกิโล ก็จะวิ่งผ่านเส้นทางนั้นนะครับ เราก็คิดว่าในในเส้นทางด้านนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีการจัดการเท่าไหร่เราก็หวังว่า จะเป็นการ เร่งเร้าให้คนอยากจะมาร่วมออกกำลังกายกับเราครับเราก็ทราบดีว่ามีการวิ่งทั่วประเทศจำนวนมากมายแต่ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่ามาวิ่งครั้งนี้นอกจากได้ออกกำลังกายนะครับได้มาทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว แต่วัตถุประสงค์หลักก็คือได้มาช่วยกันรณรงค์สร้างการรับรู้ให้ความสำคัญของการมีส่วนร่วมในการที่จะป้องกันแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเป็นปัญหาที่ยังกัดกินประเทศของเรานะครับให้ให้มันในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเมื่อมีการรับรู้มากขึ้นปัญหาก็จะลดน้อยลงประเทศของเราก็จะเป็นที่ที่น่าอยู่น่ามาลงทุนนะครับคนไทยก็จะมี มีความสุขนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
ค่ะในเรื่องของการรับมือสำหรับผู้เข้าร่วมงานที่จะมาร่วมงานนะคะมีการคาดการณ์ว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานประมาณกี่คนนะคะ
ปีนี้เรา limit อยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับเพราะว่าเราก็ยังเป็นเป็นห่วงปัญหาเรื่องโควิดนะครับ สองปีที่ผ่านมาตอนที่เราจัดเนี่ย สองพัน กว่าคนแต่หวังปีหน้าเนี่ยเราก็คงจะหวังให้มันมากขึ้นนะครับ แต่ว่าปีนี้ตามที่เราตั้งเป้าไว้ก็ขณะนี้ก็ได้ยอดแล้วครับได้ยอดเรียบร้อยแล้วครับ
มาตรการในการป้องกันยังไงบ้าง
อันนี้ อันนี้ทางสสสกับทางสมาพันธ์นะครับท่านเป็นผู้มีประสบการณ์นะครับแล้วก็ท่านก็มีทีมงานที่จะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการวางมาตรการต่างๆเราเราคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับการให้ ให้ข้อมูลกับผู้ใช้รถใช้ถนนหนึ่งเราไม่ต้องการที่จะไป ไปขัดขวางอุปสรรคในการเดินทางของพี่น้องประชาชนนะครับแต่เราก็ต้องระวังในเรื่องความปลอดภัยของคนที่มาร่วมกิจกรรมนะครับซึ่งสมาพันธ์กับทางสสสนั้นอย่างที่ผมเรียนครับท่านชำนาญครับท่านจัดมาอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ อันนี้เป็นครั้งที่สองในเส้นทางนี้ครับผมเชื่อว่าบริบทจากครั้งที่แล้วก็จะมาใช้ในครั้งที่นี้เพื่อทำให้การเตรียมงานนะครับการเตรียมงานวิ่งนั้นครบถ้วนสมบูรณ์มีความปลอดภัยทุกคนได้รับความสุขสนุกสนานนะครับ
ค่ะท่านคะอยากให้เน้นย้ำในเรื่องของวันเวลาสถานที่ที่จะจัดงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับเราก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาครับก็ก็มาร่วมรวมพลกันแล้วก็เริ่มปล่อยไปครับทั้งทั้งสามประเภทนะครับพอปล่อยเสร็จก็จะมาจัดกิจกรรมกันที่นี่อีกนะครับที่ลานเราก็ใช้ได้รับความอนุเคราะห์จากทาง ทางสลากกินแบ่งสำนักงานสลากกินแบ่งใช้สถานที่ในการจะรวมพลและการจัดกิจกรรมหลังจากการวิ่งนะครับครับ
โอเคค่ะ